สวัสดีครับพี่น้องครับ 23 มกราคม 2524 หรือเปล่า 23 นะวันเสาร์ที่ 23 มกราคม 2564 นะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่ประเทศไทย ก็วันนี้มีธุระนะครับตอน 10 นาฬิกาเนี่ยอยากจะทำ เหลืออีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็มีเรื่องอย่างอื่นที่ต้องทำ ก็เลยจะทำคลิปสั้นๆให้พี่น้อง นะครับประเด็นที่ผมพูดไปเมื่อคืนนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมาก แต่เพราะว่าผมได้ใช้เวลาพูด2ชั่วโมงนะครับซึ่งนานเกินไป ยาวเกินไปแล้วก็หลังจากที่ขึ้นไปแล้วเนี่ย นะมันก็จำกัดอยู่ในวงหลักพันนะครับไม่ถึงหมื่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นสำคัญอย่างนี้นะครับก็อยากจะเอามาสรุป ผมต้องการสื่อไปถึงขบวนที่กำลังต่อสู้ในประเทศไทยทั้งหมด นะครับเพราะเป็นเรื่องสำคัญมาก วันนี้แน่นอนครับมันมีความเห็นนะอาจจะไม่ตรงกันทั้งหมดว่าการต่อสู้ในปีนี้จะต้องทำยังไงบ้างนะครับเท่าที่ผมดูก็เห็นมีการเรียกระดมพลจะไปหน้ากระทรวงการคลังก็ยังเป็นลักษณะถ้าดูตามเขาเรื่องเนี่ยนะ ก็ยังจะเป็นลักษณะไปตามที่ต่างๆนะยกระดับหรือว่าจะนะยังไงก็แล้วแต่นะ แต่เริ่มมีคำว่ายกพล นะเข้ากรุงเทพ นะ ก็จะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ย ทีนี้ผมก็มีความเป็นห่วง เพราะการต่อสู้เนี่ยนะถ้าไม่ยึดหลักให้ดีเนี่ย นะถ้ายุทธศาสตร์มันไม่ถูกนะ ยุทธวิธี ก็จะไม่สอดคล้องกับนะความเป็นไปได้ของการก้าวไปสู่ชัยชนะ ทีนี้เป้าหมายของแต่ละคนเนี่ย มัน ก็จะนำไปสู่วิธีการที่ต่างกัน ทีนี้เรื่องเป้าหมายเนี่ยมันมี3ข้อเราเห็นชัดๆนะอันนี้ก็ต้องพูดย้ำนะ แล้วจะให้จบโดยเร็วที่สุดนะอยากให้น้องๆนักศึกษาที่กำลังต่อสู้อานนท์นำพาอะไรเนี่ยลองคิดไปเอาไปพิจารณานะท่านอาจจะพิจารณาแล้วแต่ว่านะลองดูว่าถ้าตรงกันก็ดีไปไม่ตรงกันก็เอาไปคิดต่อ คือเวลาเราต่อสู้เราทำอะไรเนี่ยเราต้องถามว่าวัตถุประสงค์เนี่ย คืออะไร แล้วจริงๆวิธีการทำงานที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่ เป็นแบบมืออาชีพหน่อยเนี่ย มันจำเป็นต้องนะถ้าเป้าหมายใหญ่เนี่ย เป็นเป้าหมายที่ไปถึงไม่ได้หรอกมันต้องมีขั้นตอนมีสเต็ป นะ ก็คือเรียกว่าตาดูดาวเท้าติดดิน เพราะนั้นจังหวะที่เราย่างก้าวเนี่ยแม้ว่าเป้าหมายใหญ่ มันจะอยู่ข้างหน้านะบางอย่างมันไกลบางอย่างมันใกล้เนี่ย เราก็แตกย่อยมาเป็นกิจกรรมเฉพาะนะตอนนี้ทำอะไรตอนนี้ทำอะไรเช่น นะอย่างที่ผมทำโครงการในที่อัฟกานิสถานเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น annual plan work plan ก็คือเป็นแผนปฏิบัติการทั้งปี ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายนิดเดียวเลยนะครับ คือทั้งโปรเจกต์เนี่ยเขาจะมีวัตถุประสงค์ใหญ่ๆเข้าอยู่แล้วนะ ก็เอาวัตถุประสงค์ใหญ่เนี่ยใส่เข้าเป็น goal ระดับใหญ่ แต่ในวัตถุประสงค์ใหญ่นั้นมันมีอะไรที่ต้องแบ่งเป็นด้าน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  นะครับ แล้วแต่ละด้านนั้นนะครับก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยบางทีมันมีอย่างอื่นที่ต้องมีก่อนนะก็ไล่กันมา เพราะนั้นเนี่ยเวลาเราวางแผนใน1ปีเนี่ย ถ้าเราเริ่มต้นที่มกราคมเนี่ย นะงานสมมุติมันมี 4-5 ด้านเนี่ยแต่ละด้านด้านไหนควรจะไปถึงตรงไหนนะ เดือนกุมภามีนาด้านนี้ควรจะทำอะไรแล้วไปถึงปลายปีหรือก่อนถึงปลายปีเนี่ยเพื่อให้เกิดภาพใหญ่ทั้งหมดในตอนปลายปีเนี่ย ก็ด้านอื่นก็ต้องไปพร้อมกันแล้วจังหวะในตรงนี้เสร็จตรงนี้ตรงนี้สำเร็จถึงตรงนี้ถึงเดือนมิถุนาได้ตรงนี้นะแต่เมื่อถึงที่สุดแล้วทุกอย่างมันพร้อมแล้วมันก็ก้าวไปสู่การ บรรลุนะบรรลุตามเป้าประสงค์ประจำปี นะ ในการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ย ก็บางคนก็จะนะอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้มันคาดเดาไม่ได้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยผมได้ยินมาแล้ว นะ คิดอย่างนี้เนี่ย มันมีความสมเหตุสมผลในแง่ที่ว่าเราควบคุม ตัวแปรไม่ได้ทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นก็บางเรื่องเนี่ยควบคุมไม่ได้ไม่เป็นไรบางเรื่องต้องไประยะยาวความพร้อมบางอย่างเนี่ยถ้าปล่อยเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือถ้ามันไม่มามันไม่พร้อมโดยธรรมชาติมันก็อาจจะเดินหน้าต่อไม่ได้เช่นจิตสำนึกของคนอะไรเงี้ย แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราจะนะ ถ้าเป็นการจัดการ ไม่ได้แปลว่าเมื่อไม่มาเราก็ต้องปรับไปตามนี้ไม่ครับ จริงๆต้องบอกถ้ามันยังไม่มาเราต้องทำให้มันเกิดขึ้น เช่นถ้าต้องการให้เกิดขบวนประชาชนที่พร้อมจะหนุนเราเคลื่อนไหวตามเราถ้าจะบอยคอตจะแบนจะ pressure อะไรเนี่ยทำได้ทุกจังหวัด3 เดือนข้างหน้าต้องให้มีการสถาปนาทุกจังหวัดให้มีตัวแทนเป็นกลุ่มก้อนชัดเจน มีการจัดแนวทางการบริหารจัดการ เดือนที่ 4 ทดลองเริ่มขยับการขับเคลื่อนในระดับจังหวัดต่างๆ จังหวัด เดือนที่ 5 และเดือนที่ 6 ถึงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมนะประมาณอย่างนั้น นะกลางปี มีการรณรงค์มีการนะ รวบรวมเป็นองค์กร แล้วก็ มีศูนย์กลางการจัดการมีการบริหารงบประมาณแล้วนะเริ่มระดมทุนจากในประเทศและต่างประเทศ เพื่อให้อีกครึ่งปีหลังเป็นการดำเนินการเตรียมความพร้อมสูงสุด สมมุติว่าเป้าหมายเนี่ยนะประเทศไทยเนี่ย ปีนะปลายปีประมาณเดือนตุลาประยุทธ์ต้องออกไปแล้วสภาเลือกตั้ง นะนายก กันใหม่โดยที่สสในสภาจะต้องอยู่ นะ แล้วก็ตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วพวกนี้จะอยู่ได้ไม่เกินเดือน ครับ เอาเป็นว่าเดือนมิถุนาปีถัดไปนะปีหน้า โดยที่ตุลาเนี่ยยังไงประยุทธ์ต้องออกสมมตินะคืออย่างนี้นะประยุทธ์ต้องออกพอออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นตั้งสสรภายในตุลาพฤศจิกาตุลาพฤศจิกา ภายในเดือนธันวานี่ร่างเสร็จเรียบร้อย ฉบับแรกแล้วก็จากนั้นเนี่ยช่วงประมาณมกรากุมภามีนาประชาพิจารณ์กันเต็มที่ แล้วท้ายที่สุดแล้วนั้นนะครับ ก็ให้มาเขียนเป็นร่างฉบับสุดท้ายเพื่อเตรียมการทำประชามติเดือนมิถุนาอันนี้สมมุติคร่าวๆนะ ถ้าเราวางแผนอย่างนี้เนี่ย คือประยุทธ์ออกไปแล้วสสรได้เนี่ย แล้วเนื้อหาส่วนสถาบันกษัตริย์นี่เป็นอีกงานอีกด้านละจะทำยังไงเมื่อไปถึงตอนนั้นเนื้อหาในรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถจะเป็นสิ่งที่กษัตริย์เองก็ นะถ้าประชาชนว่ายังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นแล้ว ขณะเดียวกันเนี่ยในเชิงการเมืองก็ต้องบอกว่าถ้าจะมีการลงประชามติ ในช่วงนั้นเนี่ยจากนี้จนถึงเดือนมิถุนายนปีหน้าเนี่ย ประชาชนคนไทยต้องเข้าใจปัญหาของบ้านของเมืองทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาและเป็นไปนะ แล้วก็เรื่องสถาบันกษัตริย์ต่างๆเนี่ยมันต้องรณรงค์เพื่อว่าเป้าหมายเนี่ยเพราะเราไม่คิดว่าสมมติอะ นี่คือเราไปยุทธศาสตร์แบบว่าใช้สันติวิธีใช้พลังประชาชนใช้ความรู้ใช้การอธิบายใช้การรวมพลังการจัดการไม่ได้ใช้กำลังไม่ใช้กิโยตินนะ เมื่อเราคิดได้ดังนี้เนี่ย เดือนมิถุนาเนี่ย โทษทีเดือนกันยาตุลาประยุทธ์ต้องออกไปแล้วมีการเลือกตั้งได้รัฐบาลนะจากสสที่อยู่ในสภาสวต้องออกไปเนี่ย จากวันนี้จนถึงวันที่เราต้องการให้เกิดการออกจากตำแหน่งโดยบิดพลิ้วไม่ได้ของประยุทธ์ประวิตรเนี่ย โดยไม่ต้องให้มันใช้ปีงบประมาณถัดไปเนี่ย เราจะทำอะไรบ้าง นะ ทีนี้มันก็ต้องมาดูว่ายุทธศาสตร์จริงๆเนี่ยให้ออกนั่นคือเป้าหมายยุทธศาสตร์เราใช้สันติวิธีสันติวิธีจะให้ประยุทธ์ประวิตรออกเนี่ยนะก็แค่ไม่ใช้อาวุธแต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้ใช้พลังอันรุนแรงรุนแรงไม่ได้แปลว่าใช้อาวุธทำร้ายนะ แต่มีพลังที่เขาต้านไม่อยู่เนี่ย จะทำอย่างไรให้ประยุทธ์ประวิตรสวทำงานไม่ได้ นะครับ ถ้าหวังว่านะจะให้มันเกิดผลถึงเดือนตุลาเนี่ย ถ้าในแง่การวางแผนเนี่ยอาจจะบอกว่าเดือนนี้เราจะเคลื่อนไปตรงนั้นเคลื่อนทางนี้เดือนนี้เราจะเริ่มตั้งทีมงานผลิตข้อมูลทำการวิจัย รีดข้อมูลสะสมข้อมูลนะแล้วเดือนหน้าเนี่ยเราจะให้วางเครือข่ายทั่วประเทศสำหรับพร้อมส่งข้อมูลไปทุกที่ทุกจุด นะครับประมาณเดือนเมษายนเนี่ยสภาประชาชนเกิดขึ้นทั่วประเทศแบบหลวมๆแล้ว เดือนภายในเดือนพฤษภา มีขบวนนำ ขบวนกลางดำเนินการในนามของปวงชนชาวไทย แล้วเดือนมิถุนา เราเริ่มเสนอความคิดนะ เริ่มทดลองการขับเคลื่อนในจังหวัดต่างๆ เพื่อนะ ทำให้เสียงมันชัดเจนนะครับแล้วขณะเดียวกันฝ่ายข้อมูลข่าวสารเนี่ยระดมผลิตข้อมูลข่าวสารส่งไปทั่วประเทศไทยให้เห็นว่าแผนของเราที่จะเกิดขึ้นจะทำนะให้สำเร็จเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะที่เปิดเผยได้ นะครับแล้วก็ใครเข้ามาร่วมกันเนี่ยก็ใช้วิธีแอมเวดึงคนเข้ามาเพราะทุกจังหวัดเนี่ยคนเป็นของพวกเราหมดละ ถึงเวลาจะต้องบีบประยุทธ์เนี่ยณเวลานั้นถ้าให้ได้ตามเป้าเนี่ย ก็อาจจะนะยื่นข้อเรียกร้องให้ออกนะแล้วก็ โดยดีนะครับนะให้เหตุผลนะให้สภาเองเนี่ยก็ต้องมีการประสานงานแล้วสภาเองก็ยื่นนะ ดีไม่ดีถ้านัดหมายกันได้ก็ให้สภาเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนหน้านี้สัก 2-3 เดือนนะครับเดือน2 เดือนก็ได้ เมื่อนะสสในสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจเอาความเลวร้ายต่างๆออกไปหมดเนี่ยแล้วประชาชนต่างๆก็ได้รับข้อมูลข่าวสารเหล่านี้เนี่ยขบวนที่เตรียมไว้ทุกจังหวัดนั้นนะครับ ก็อาจจะดำเนินการบอกว่าประยุทธ์ประวิตรคุณต้องออกไปแล้วนะ เช่นนะ อาจจะลองเริ่มแสดง อำนาจนะแสดงพลังของประชาชนไม่ใช่อำนาจ ทุกจังหวัดลุกขึ้นมาแล้วเป้าหมายเดียวกันเลยว่าวันนี้เราลุกกันทุกจังหวัดแล้วทุกจังหวัดเนี่ยมีคนเป็นเรือนหมื่นแล้วบอกว่าประยุทธ์ประวิตรเนี่ยต้องออกไปแล้ว นะครับ นะ ถ้ายังไม่ออกเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะวิธีการที่จะทำมันก็มีอีกเยอะแยะใช่ไหม ก็ส่งคนไปที่บ้านส่งคนไปนะ เรียกว่าไปกำกับอยู่ที่บ้านเลยให้ไม่ให้ออกไปทำงาน นะไม่ให้ออกไปทำงาน ในสภาเนี่ยใครจะเข้าออกสภาเนี่ยประชาชนไปนะ รออยู่ตรงนั้นเลย ทำยังไงให้มันมีสันติวิธีซึ่งวิธีการถึงตอนนั้นเนี่ยรายละเอียดงานเนี่ยมันต้องเยอะเงินทองต้องใช้พี่น้องเห็นไหม นี่ผมแค่ยกตัวอย่าง นะ ว่าการที่จะให้ได้3ข้อเนี่ยถ้าตามยุทธศาสตร์นะเป้าหมายเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้ายุทธศาสตร์เราเนี่ยอย่างที่ผมพูดนี่ก็คือมองว่าต้องเอาประยุทธ์ประวิตรคสช.สวออกไป นะ ซึ่งเราเสียเวลามากแต่ว่าต้องการให้แน่ใจนะ แล้วก็พอถึงเดือนตุลาเนี่ยต้องออก นะยังไงต้องให้ออกแล้วเราจะขับเคลื่อนอะไรยังไงเนี่ยจะมีกี่ไม้นะก็ว่ากันไปนะ พอได้ประยุทธ์ประวิตรออกไปแล้วปุ๊บเนี่ย เรื่องของสสรที่จะตั้งขึ้นแล้วคนที่จะร่างคณะรัฐธรรมนูญเนี่ยร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย มันก็จริงๆก็คือมันเป็นอีกซีกหนึ่ง ก็วางแผนมาเลยเดือนนี้เดือนหน้าทำอะไรยังไงยังไงให้มันถึงเวลาปุ๊บเนี่ย รัฐธรรมนูญเนี่ยจริงๆเตรียมร่างไว้เลยก็ได้เราก็นะ หรือแผนการที่จะนะเลือกตั้ง คนร่างรัฐธรรมนูญหรือจะไม่เลือกตั้งให้สภาเนี่ยเสนอกันแล้วก็ยกมือในสภาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะหรือว่าประชาชนเราเนี่ย นะเปิดโหวตด้วยอะไรก็แล้วแต่ วิธีการที่ในเรื่องของการจะทำให้เกิดสสรเนี่ย มันก็ต้องเป็นอีกชั้นหนึ่งซึ่งไปด้วยกัน แล้วเดือนตุลาในประยุทธ์ประวิตรออกปุ๊บเนี่ยการเตรียมการในสภาให้นะสสทั้งหลายนะได้เลือกแล้วก็นะมีสสรแล้วก็ไปร่างไปคือนี่ผมพูดแบบคร่าวๆจากความคิดเลย พอมันได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยอำนาจในการร่างกฎหมายมาอยู่ในมือประชาชนแล้วปุ๊บ เรื่องของสถาบันกษัตริย์นี่มันได้นวดตลอดมันเป็นงานอีกชั้นหนึ่งอีกแข้งหนึ่งทำตลอดนะจัดเสวนากี่ครั้งกี่ครั้งแล้วมารวมกันเป็นในนามของปวงชนชาวไทยถวายฎีกาด้วยไหมหรือจะบีบจะนะเข้าไปค้นอย่างไร แต่ท้ายสุดอำนาจในการจะตรากฎหมายออกมาเพื่อบีบกษัตริย์อะไรยังไงเนี่ย มันก็คือมาอยู่ที่รัฐธรรมนูญนี่ถ้าเรามองในแง่นี้นะจริงๆมันมีได้หลายหลายโมเดล ก็นะไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วก็เขียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราคุมคนทั่วประเทศแล้วให้เสียงส่วนใหญ่นั้นเห็นด้วยว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องผ่านเพราะเป็นประชาธิปไตยแล้ว การทำงานอย่างนี้แหละมันถึงจะได้ผล นะผมฝากเป็นข้อคิดนะ จะเอาไปรูปไหนก็แล้วแต่แต่ขอให้ทำงานกันให้ละเอียดแล้วมีแผนแล้วแผนนั้นต้องคิดการใหญ่ตาดูดาวเท้าติดดินแล้วที่สำคัญนี้ต้องก้าวไปหาเป้าหมายโดยที่นะเราต้องชนะให้มากที่สุดสะสมชัยชนะไม่ใช่สะสมใบสั่งสะสมความตายสะสมการเข้าคุกนะ มันต้องสะสมความยิ่งใหญ่ความถูกต้องชอบธรรมไปเรื่อยๆเขาก็ต้องการจะทำลายเราเราจะเดินหน้าอย่างไร จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องคิดกันให้ละเอียดและต้องรีบวางแผนกันสิ่งเหล่านี้มาพูดออกอากาศไม่ได้นะครับแต่วันนี้ผมยกให้เป็นตัวอย่างว่าขอให้คิดให้ละเอียดแล้วก็ทำให้มันเกิดผลแล้วเก็บชัยชนะแล้วก้าวย่างไปจากทุกจุดที่จำเป็นต้องให้เกิดการปฏิบัติงานเรื่องเหล่านี้ไม่จัดการไม่ได้นะครับไม่งั้นมันจะไม่จบที่รุ่นเรานะครับบุญรักษาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ